สวัสดีครับ พบกับผมครับดนจากช่อง Captain DIY ครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมเนื้อหาในคลิปนี้นะครับ ใครที่ยังไม่เคยเข้ามาชมช่อง Captain DIY นะครับ ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปโหลดในทุกๆสัปดาห์นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะพูดกันถึงเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าในนิยามใหม่ที่เขาพูดกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วประเทศเราเนี่ยคิดเห็นอย่างไรหรือว่ามีนโยบายอย่างไรกับนิยามของรถยนต์ไฟฟ้าใหม่ที่ทั่วโลกเขากำลังใช้กันอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ แต่เช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปชมเนื้อหานะ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สองพัน ไลค์นะครับ คลิปที่แล้วเกือบจะถึงอีกแล้วนะ ยังไม่ถึงอีกนะครับ มีคลิปก่อนหน้านี้นะฮะถึงไปแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ไลค์เนี่ยอันนี้แบบมันใกล้มากแล้ว ช่วยกันกดไลค์นิดนึงนะครับ ไปไปชมข้างในกันเลย ต้องบอกว่าในคลิปที่ผ่านมานะครับ ที่ผมทำเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายภาษีรถยนต์ไฟฟ้าที่มีข่าวออกมาว่าในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย รัฐบาลจะประกาศว่าจะลดภาษีนำเข้ารถยนต์ไฟฟ้านะครับ ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้คำถามก็คือว่า เอ๊ะ แล้วมันสอดคล้องกับนโยบายที่ก่อนหน้านี้ทางบอร์ด อี วี เนี่ยได้นำเสนอไปหรือเปล่านะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นโยบายของบอร์ด อี วี ที่นำเสนอไปนะครับ ก็คือปี สองพันสามสิบห้า เนี่ยประเทศไทยจะต้องมีจำนวนรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถยนต์ ZEV นะครับจำนวนหนึ่งล้านสองแสนคันนะแล้ว ZEV คืออะไรอ่ะ หลายคนอาจจะงง เฮ้ย มันไม่ใช่ mg ZSEV นะครับ อันนี้มันคือ ZEV ก็คือ Zero Emission Vehicle หลายคนก็สงสัยอีก อ้าว มันคืออะไร ก่อนนี้เราเคยได้ยินแต่ HEV ใช่ไหม Hybrid Electric Vehicle PHEV Plug-in Hybrid Electric Vehicle หรือ BEV Battery Electric Vehicle และอีกอันหนึ่งที่เราอาจจะลืมนึกถึงไปมันก็คือ FCEV นะครับ ก็คือ Fuel Cell Electric Vehicle แล้วก็มีความเข้าใจผิดอย่างมากเลยนะครับ หลายคนพูดว่า โห พอพูดถึง อี วี อี วี อี วี ทุกคนก็จะไปนึกถึงที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือที่เป็น Battery Electric Vehicle ซึ่งในนิยามเดิมนะครับคำว่า อี วี หรือ Electric Vehicle เนี่ยมันจะรวมไปถึงนะครับ HEV PHEV BEV และ FCEV ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับก่อนหน้านี้ถ้าใครหรือว่าเราไปได้ยินหรือไปเห็นหรือไปอ่านจากไหนมานะครับว่า รัฐบาลจะสนับสนุน อี วี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะต้องดูเนื้อความข้างในว่า อี วี ที่เขาพูดถึงเนี่ยบางทีนะครับเขาหมายถึงแค่ BEV หรือ Battery Electric Vehicle หรือรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่หลายคนก็ไม่เข้าใจนะครับ ก็ไปเหมารวมว่า อ๋อสนับสนุน อี วี งั้น Hybrid ก็ต้องสนับสนุน จริงๆตรงนี้นะครับ มันยังเป็นที่ถกเถียงแล้วก็เป็นที่เขาเรียกว่ามีความแตกต่างกันในแต่ละประเทศนะครับ บางประเทศเนี่ย อี วี ก็จะรวมไปถึงทั้ง สี่ ชนิดเลยที่ผมบอกก็คือรวมไฮบริดด้วย Plug-in Hybrid ด้วยเหมือนบ้านเรา แต่บางประเทศนะครับเขาชัดเจนเลยเขาบอกว่า อี วี มันจะมีแค่ Plug-in Hybrid คือตัวเริ่มต้นแล้วก็เป็น Battery Electric Vehicle แล้วก็ Fuel Cell ส่วน Hybrid เนี่ยเขาไม่เอาเขาไม่นับรวมว่าเป็น อี วี เลย ทีนี้นะครับเราก็ต้องมาดูว่าประเทศเราจะมีการพูดถึงคำว่า อี วี นี่ใหม่อย่างไรนะครับ จะรวมไฮบริดเหมือนเดิมไหมนะครับ ทีนี้ พอมานิยามใหม่มันคือมีคำว่า ZEV ซึ่งทางบอร์ด อี วี เนี่ยก็ได้เสนอไปว่าเราจะสนับสนุนนะครับรถยนต์ ZEV นะครับ ZEV คืออะไร เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปพูด ZEV เรามาพูดนิยามใหม่รวมๆก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ในนิยามใหม่นะครับที่เขาพูดถึงนะครับมันจะประกอบไปด้วยคำว่า xEV PEV แล้วก็ ZEV xEV คืออะไรครับ xEV ก็คือ Electric Vehicle เดิมนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้ xEV เขาก็จะรวมไปถึง สี่ ชนิดที่ผมว่านะครับ Hybrid Plug-in Hybrid Battery Electric Vehicle แล้วก็ Fuel Cell นะครับ FCEV อันนี้จะเป็นนิยามเหมือนคำว่า อี วี เดิมที่เราเคยพูดกันแต่เนี้ยเพิ่มมาใหม่มีตัว X ตัวเล็กนำหน้าคำว่า อี วี นะครับก็จะรวม สี่ ชนิดนี้เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็คือ PEV คือ Plug-in Electric Vehicle คือ Plug-in Electric Vehicle ไม่ใช่ Plug-in Hybrid นะครับ Plug-in ในความหมายก็คือว่ารถยนต์ไฟฟ้านะครับที่รถยนต์อะไรก็ได้ที่มีการขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าด้วย และสามารถที่จะเสียบปลั๊กชาร์จได้ด้วย ไม่ว่าจะชาร์จด้วยแบตเตอรี่อย่างเดียว หรือว่าจะชาร์จโดยที่ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์สันดาปก็ถือว่าเป็น PEV หรือ Plug-in Electric Vehicle นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยในความหมายนะเขานะครับก็จะรวมไปถึงตัว Plug-in Hybrid Electric Vehicle หรือว่า Battery Electric Vehicle ด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรก็ตามที่เสียบปลั๊กได้จะเข้าในส่วนของ PEV และสุดท้ายนะครับก็คือ ZEV ที่ทางบอร์ด อี วี ของเราเนี่ยสนับสนุนนักหนาเลยนะครับ ตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องมีอันดับแรกก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์จากยอดรถยนต์ทั้งประเทศนะครับ ในปีเท่าไหร่ สองพันสามสิบ อะไรเนี่ยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ สองพันสามสิบห้า เราต้องมีหนึ่งล้านสองแสนคันอะไรทำนองนั้นนะครับ ทีนี้ ZEV คืออะไรครับ คือ Zero Emission Vehicle หรือว่ารถยนต์ไร้มลพิษ คำว่ารถยนต์ไร้มลพิษไม่ได้รวมไปถึงว่าโอ้โหขั้นตอนการผลิตจะต้องไม่มีมลพิษอะไรที่เหมือนเอามาถกเถียงกันว่าโอ้ยรถยนต์ไฟฟ้ามันก็มีมลพิษจากการผลิตนะครับ กระบวนการผลิตจากการทำแบตเตอรี่ แต่นี้พูดถึงว่าขณะขับขี่นะครับไร้มลพิษ ซึ่งตัวนี้ก็คือออกมาเป็น สอง ตัวก็คือแบตเตอรี่ Electric Vehicle และ FCEV ก็คือ Fuel Cell Electric Vehicle นั่นเองนะครับ ในความหมายของบอร์ด อี วี ที่จะสนับสนุนตัวนี้ก็คือ บี อี วี กับ FCEV เท่านั้นนะครับ ไม่รวม Plug-in Hybrid ไม่รวม Hybrid เพราะฉะนั้น มันเคยมีข่าวออกมาว่าโอ้รัฐตอบสนองนโยบาย ZEV เบื้องต้นด้วยการสนับสนุนรถยนต์ไฮบริดซึ่งมันย้อนแย้งกันมากเลยครับท่านผู้ชมอันเนี้ยถ้าเราดูคลิปนี้แล้วเราก็จะเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่มีความรู้และความเข้าใจในนิยามศัพท์นี้เราก็จะไม่พูดว่า อี วี หรือว่าเอ่อเราจะไม่พูดว่าไฮบริดเป็นหนึ่งใน ZEV เราจะไม่สนับสนุนไฮบริดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับเอาแชร์คลิปนี้ไปเลยนะครับแล้วก็ใครสงสัยใครถามอะไรก็ตอบไปตามนี้เลยนะครับว่า ZEV คือ Zero Emission Vehicle BEV กับ FCEV เท่านั้นนะครับหวังว่าท่านผู้ชมได้ดูคลิปนี้แล้วจะเข้าใจตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าไปเจอข่าวหรือเจออะไรที่มันบอกว่าสนับสนุนไฮบริดเพื่อตอบรับให้สอดคล้องกับนโยบายที่สนับสนุน ZEV บอกให้รู้เลยครับว่าข่าวนั้นหรือคนที่พูดนั้น อ่านปากออกไหม <laughs> นะครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วถ้าอยากสนับสนุนช่องเรานะครับสามารถกดเลี้ยงกาแฟผมได้ที่ใต้ description ด้านล่างเลยแล้วก็อย่าลืมเรามี Facebook กลุ่มอยู่นะครับชื่อพลังงานสะอาดเพื่ออนาคตเข้าไปร่วมกลุ่มกันได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ